เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See ดีเช่นเคยนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่หายหน้าหายตาไปนานนะจ๊ะ เพลงนี้เราไปเจอด้วยความแบบไม่ใช่สิเราไถเล่นโซเชียลตามปกติแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้ยังไงนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่า Zing Saderd ED ZAP โอเค เป็นของพี่พีสะเดิดนะคะ เป็นเพลงใหม่เราเห็นแล้วเราอุ้ยสนใจว่ะ อยากลองมาทำ reaction นะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ดนตรี มีความเป็น อี ดี เอ็ม อ่ะ เอ้ย อี ดี เอ็ม เลยเหรอ อี ดี เอ็ม แบบ Tomorrowland อะ Tomorrowland เลยอะ
ยาวยาว
อู้
ยาวยาวยาวเอาว่าเยาวยาวเอาว่าเยาวยาวเยาวยาวกองทำนองดังมวนหวนหวนต้องลองซองฟังเพลิดกว่าลำเดินกว่าลำล่องคักกว่าลำเตยพี่น้องเออได้ในนะแม่นลำสิงเต้นกันมันมวนสุกลัวลุงป่านุ่มสาว
โอ้โห
อย่าเฝ้าเนิงไว้แน่เด้อไว้แน่เจ้าละเฝ้ามวนน้ำเขาอย่าเฝ้าศูนย์บาดเข้าสุยอย่าถือความให้มันคักลายรอกมัวมัวละบ่ตัวคักแน่เพลงลายแน่ว่าคักแต่ละฟังแม่หมูเฮาเจ้าเข้าไปเอาสิ่งเข้าไปสิ่งเข้าไปเอาดินเข้าไปเออเออเงยเออเออเงยเดินทางเด้อเดินทางเด้อเดินเดินทางเด้อ
เสียงพี่พีเสดิร์ดมันมีความร็อกเว้ย แล้วแบบ โอ้โห ยกระดับมากอะ ความรู้สึกคือมันยกระดับดนตรี ยกระดับการร้องแบบเนี้ยไปอีกขั้นหนึ่งอะ
อยากมีโชคฟังเบิ่งเพลงฉันมีแต่มันเพลงมันมันและใส่กันแต่มวนอย่าเฝ้าดวนลมทวนเมาวินค่อยค่อยกินค่อยค่อยไปละมวนใจทั้งตอนย้อนละย้อนฮอนฮอนแห้งแห้งบึดจำบึดบึดจำบึดละเอาบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดละเอาบึดจำบึด
เออ เวนี้ก็น่าสนใจนะ ถ้าสมมุติน่ะ
สิ่งพ้องดินแน่ดินพ้องศิลปินวิ่งเป็นเวียนบ่แม่นเกวียนแม่นรถพังเบิ่งกันนะนั้นเทพมันมันรอกมัวมัวละจำเอาละไว้แน่จำไว้แน่ละจำเบาไว้แน่เดินนางเดินเดินเดินนางเดิน
โอ้โห <laughs> คือมันเป็นเวที่แบบ มันน่าสนใจอ่ะ โอ้โหมีจังหวะ drop โอ้โหมีจังหวะ drop
เจ้าเข้าไปเอาสิ่งเข้าไป สิ่งเข้าไปเอาดินเข้าไปเออเออเงยเออเออเงยเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อ
โอ้โห
อยากมีโชคฟังเบิ่งเพลงฉันมีแต่มัน เพลงมันมันและใส่กันแต่มวนอย่าเฝ้าด่วนล่มทวนเมาวินค่อยค่อยกินค่อยค่อยไปละมวนใจทั้งตอนย้อนละย้อนฮอนฮอนแห้งแห้งบึดจำบึดบึดจำบึดละเอาบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดละเอาบึดจำบึด สิ่งพ้องเด่นนะเด่นพ้องศิลปินวิ่งเป็นเวียนบ่แม่นเกวียนแม่นรถทางเบิ่งกันนะนั้นเทปมันมันร็อกมัวมัวละจำเอาละไว้แน่จำไว้แน่ละจำเอาไว้แน่เดินนางเดินเดินเดินนางเดิน
โอ้โห โอ้ โอ้โหโซโล่ โอ้โหขึ้นมาแบบ โซโล่เสียงพิณนะแบบขึ้นมาดนตรี อี ดี เอ็ม แบบเข้ากันมากเลยอะ โอ้โห ค่อนข้างแบบว้าวอะว้าวเลยไม่ใช่ว่าค่อนข้างแล้วว้าวว้าวเลยแหละ เพราะว่า เนื้อหาเพลงมันคือ original อีสานอะแบบ เต้น หนารถแห่จังสีหมดเลยแบบงานบวชที่มันต้องมีการเปิดแล้วก็ เต้นอ้อมโบสถ์อะมันแห่อ้อมโบสถ์อะคือเพลงมันคือ original การทำอะไรเวนี้แต่ดนตรีเขามีการแบบ ทำเป็น feel แบบ feeling อี ดี เอ็ม ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เราเรียกถูกไหมด้วยนะ ก่อนหน้านั้นเราพูดว่าแบบเออเวนี้ก็น่าสนใจดี เราก็พูดไปประมาณนี้ใช่ไหมเพราะเรารู้สึกว่า ฉันคิดภาพ เป็น feel ขึ้น อี ดี เอ็ม แบบ feel Tomorrowland อะที่มันเป็นแบบ ดี เจ mix อะขึ้น แล้วก็เปิดเพลงตืดให้ ชาวต่างชาติอะ แล้วถ้าสมมุติว่า พี่พีสะเดิดอะไปขึ้นเป็นเวทีเวนั้นอะแล้วร้องเพลง ร้องด้วยเนื้อหาเพลงแบบนี้ แต่ดนตรีเป็น อี ดี เอ็ม อะมันจะแบบคนมันจะแบบยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเราคิดภาพเป็นอย่างนั้นอะแต่คือแบบ คือแค่แบบ เอาแบบไม่จับเนื้อหาเพลงเรายังรู้สึกมันอะ รู้สึกสนุกอะจังหวะการแบบ จังหวะการโดดถ้าสมมติแบบตื้อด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 ื้อตึ๊ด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 เออแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นคิดภาพฝรั่งแบบโดดเพลง <laughs> คิดภาพฝรั่งแบบโดดแบบ feel แบบดนตรีจังหวะมันให้เราโดดตรงท่อนเนี้ยคือแบบ เออมันก็ มันก็เป็น way ที่น่าสนใจดีในความรู้สึกเรานะแต่คือเข้าใจไหมว่า พอด้วยด้วยเส้นเสียงของ พี่พี สะเดิดเนี่ยเสียงแกจะมีความ มันร็อกอะถ้าแกไปออกรายการที่เป็นกำแพงอะเราเออ นะคะขออนุญาตนะคะแล้วแกร้องเป็นร็อกอะ จำไม่ได้นะ นะแต่แบบชอบในความทำ เอ็ม วี แบบไปต่างประเทศแล้วแบบ นั่นแหละนะ โอเคก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะเราก็เป็นแค่คนฟังเพลงนะถ้าเรามีการพูดอะไรที่ดูไม่เหมาะสม หรือพูดอะไรที่ไม่ ไม่ตรงตามอะไรข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วก็สามารถให้ คำแนะนำเราได้นะคะโอเคถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย